เค สมมติว่าลูกค้ามาสั่งข้าวกะเพราหมู1ค่ะ กาแฟลาเต้1ค่ะ ข้าวสวย1ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะคิดเงินค่ะ ลูกค้าให้เงินมา 200 บาทนะคะ แล้วก็แก้ตัวเลขเป็น 200 บาทได้เลยนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วก็คิดเงินสดค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่หน้าแคชเชียร์นะคะ แล้วส่วนออเดอร์ตัวเนี้ยเราก็จะเข้าไปที่ครัวนะคะ ในนี้ก็จะบอกเลยว่าข้าวกะเพราหมู 1 ข้าวสวย 1 แล้วก็กาแฟลาเต้เย็น 1 นะคะ แล้วเราก็กลับมาตรงนี้เลยค่ะ ขายง่ายๆค่ะ แล้วก็ราคาประหยัดอีกด้วย จริงๆ เรามีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จหลากหลายรุ่นให้เลือกนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเลือก 8803 เพราะมันเหมาะกับร้านอาหารมากๆนะคะ ตัวนี้ 8803 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น BA หรือ WA นะคะ WA ก็คือเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือว่า BA ก็คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเองนะคะ ข้อสำคัญจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือน้องเนี่ยมีเสียงและมีไฟ alarm นะคะ ถ้าหากว่ามีการปริ้นใบเสร็จแล้วแบบว่ายังไม่ได้ดึงออกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยน้องสามารถที่จะใช้กระดาษได้ทั้ง 2 แบบก็คือ 80 มิลแบบนี้ตามร้านอาหาร หรือว่าใครอยากประหยัดก็ใช้เป็นแบบ 58 มิลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากหาเซตอุปกรณ์แล้วก็ระบบนะที่เอาไปเปิดร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่ในราคาเบาๆ